ทันโลก Special ตอนพิเศษ ทันโลก Special Journey พาทุกคนไปที่กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย ซึมซับสถาปัตยกรรมและความโรแมนติก รวมถึงย้อนดูประวัติศาสตร์สงครามโลก เวียนนาถูกขนานนามว่าไม่มีประวัติศาสตร์ยุโรปหน้าใดที่ไม่มีชื่อของกรุงเวียนนา ทันโลก Special Journey เทปนี้ มินนี่ไม่ได้มาเดินคนเดียวค่ะ แต่มีคุณพัฒน์สุวัฒน์สุขสวัสดิ์เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย พาเราเดินชมความสวยงามของกรุงเวียนนา
เขาเรียกว่า Ring Street ครับ Ring Street เนี่ยเป็นถนนวงแหวนรอบตัวเมืองตัวเมือง Inner City ตัวเมืองชั้นในของเวียนนา ซึ่งในโบราณเนี่ยเวียนนาเนี่ยมีเมืองเฉพาะอยู่ในในในย่านเนี้ยครับเขตหนึ่งหรือตรงเนี้ยที่ถนนที่เราเห็นคือเป็นกำแพง
อ๋อตรงนี้เมื่อก่อนเป็นกำแพง
แล้ว ใช่แล้วพอประมาณปีพันแปดร้อยกว่าเนี่ยเกิดความแนวคิดว่าต้องการขยายเมืองออกไปเพราะเมืองข้างในแออัดมาก จักรพรรดิฟรันโยเซฟก็เลยสั่งทุบกำแพงทิ้งแล้วทำเป็นถนนโดยรอบ แล้วก็ทำเป็นบูเลอวาร์ดให้เดินเล่นได้ ถ้าเดินตรงเข้าไปเนี่ยเห็นโบสถ์สเตฟานสโดมไหมฮะตรงนั้นถือว่าเหมือนเป็นกิโลเมตรศูนย์ของเมืองเขาครับเป็นจุดกลางเมืองของเวียนนา
ค่ะ ของเวียนนา
ใช่ครับ โบสถ์สเตฟานสโดมคือตอนสงครามโลกครั้งที่สองตรงนี้เป็นอาคารที่เป็นบ้านพัก <laughs> เป็นบ้านเหมือนตึกทั่วไปเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านใต้เนี่ยเป็นบังเกอร์ เอาไว้สำหรับหลุมหลบภัยและตอนเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยก็คือ ผู้คนน่ะพอสัญญาณเตือนแล้วเนาะคนก็วิ่งลงไปหลุมหลบภัยกัน ลงไปแล้วแล้วสรุปเอ่อแจ็คพอตระเบิดลงบ้านนี้พอดี ตึกพังคลื่นทับลงไปและพังในสภาพที่ไม่สามารถจะขุดขึ้นมาได้อีก เท่ากับว่าก็อยู่ด้านใต้ใช่
ทั้งหมด
ถูกต้องและในภายหลังก็เลยมาสร้างเป็นอนุสาวรีย์ไว้รำลึกถึง ผู้คนที่สูญเสียที่นี่แล้วก็เหตุการณ์ในวันนั้นคือ สงครามแล้วก็ ระบอบฟาสซิสม์ระบอบเผด็จการฟาสซิสต์ ฮะ
แล้วอยู่ด้านข้างเรานี่
ด้านข้างนี้เป็นอัลเบอร์ตินาเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพวาดเป็นแกลเลอรี่ที่มีชื่อมาก ลำดับต้นๆของออสเตรียและของโลกเลยก็ว่าได้จริงๆแล้วเพราะจะมีภาพสำคัญสำคัญของโมเน่หรือปิกัสโซที่เป็นภาพจริงที่นี่ ครับผม ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนปลายของพระราชวังโฮฟบวก พระราชวังโฮฟบวกซึ่งเป็นพระราชวังของพระราชวังหลวงของราชวงศ์ออสเตรียใช่ไหมครับพระราชวงศ์ฮับสบวกก็อยู่ด้านนู้นแล้วก็จะลากยาวมาถึงด้านนี้นี่เป็นส่วนปลายของพระราชวัง ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเดิมเป็นที่ประทับของเจ้าชายชื่ออัลเบิร์ตแล้วก็เจ้าหญิงชื่อทีน่า เขาก็เลยตั้งชื่อว่าอัลเบิร์ตทีน่า
อ๋อก็คือเอามาเชื่อมกันเป็นอัลเบอร์ตินา
ใช่ ใช่ครับ
แต่ดูเหมือนเขายังรักษาแบบอาคารเก่าหรือตึกเก่าอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างดีนะ
ใช่ครับกฎหมายค่อนข้างจะ อ่าอนุรักษ์ไว้ดีคือต้องต้องต้องมีการบำรุงรักษาอย่างถูกต้องครับผม ใช่
ไปอ่านเจอมาก่อนที่จะมาออสเตรียว่าจริงๆแล้วเนี่ยออสเตรียเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีพระราชวังค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในกรุงเวียนนาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ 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 ใช่คือคือเรียกว่าออสเตรียเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในมหาอำนาจหนึ่งของยุโรปคือในยุคก่อนเนี่ยก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งใช่ไหมฮะก่อนก่อนเยอรมันจะรวมชาติเนี่ยจริงๆออสเตรียถือเป็นเป็นเป็นมหาอำนาจสูงกว่าเยอรมันอีก คือจะมีมหาอำนาจหลักในยุโรปจะมี อังกฤษ
ค่ะ
ฝรั่งเศสออสเตรียรัสเซียสี่ประเทศนี้
อืม
ใช่แล้วตอนตอนท้ายมันก็จะมีปรัสเซียคือเยอรมันมาเพิ่มขึ้นมาใช่ ฉะนั้นเนี่ยพอที่นี่เป็นศูนย์กลางศูนย์กลางหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นที่รวบรวมของพวกอ่า เขาเรียกว่าขุนนางขุนนางต่างๆจากทั่วทุกที่เนี่ยก็จะหลั่งไหลกันอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะเหมือนแบบหลั่งไหลไปหาศูนย์กลางเมืองอะไปปารีสไปลอนดอนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ตอนที่คุณคะได้ทุนมาแล้วก็มาเรียนที่ออสเตรียเนี่ยปรับตัวยากไหมคะ
ถือว่า ผมว่า ยากไหมตอนนั้นรู้สึกเราสนุกมากกว่า
อ๋อ
<laughs> เรายังไม่รู้สึกมันมันยากตรงมันมันยังมีความสนุกและอย่างเมืองเขาแบบมันไม่เครียดเนาะ มันก็เลยมีความที่ รู้สึกเอออยู่ได้อยู่ง่ายอยู่สบายครับผม
อืม
นี่ครับ อันนี้เป็นซาก โบราณตั้งแต่สมัยยุคโรมัน เวียนนาเนี่ยเป็นเมืองที่ตั้งทัพอยู่เมืองโบราณของโรมัน
อืม
อืมเวียนนาถือว่าเป็นปราการไม่ใช่เมืองใหญ่สุดนั่นนี่นะเพราะเมื่อก่อนก็ถือว่าพวกชนเผ่าโรมันเนี่ยชาวโรมันที่อยู่ที่โรมเนี่ยเนาะ ชายแดนสูงสุดของเขาเนี่ยคือมาจนถึงแม่น้ำดานู ถ้าหลุดจากแม่น้ำดานูไปแล้วถือว่าเป็นเป็นคนป่า <laughs> เนี่ยก็ก็ถือว่าตรงนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งสุดท้ายที่ถึงแม่น้ำดานูพอดีก็มีเมืองนี้ก็จะมีอีกหลายเมืองเมืองลินซ์เมืองคานุนทุ่มอยู่ข้างๆกันอะไรเงี้ยเวียนนาก็เป็นอีกเมืองหนึ่ง
อืม
แล้วก็พอเคยเป็นเมืองเนาะมันก็ไม่ร้างละไม่ร้างราจากการอยู่อาศัยอ่ะก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จนทั้งมาถึงเวียนนาทุกวันนี้ ฝั่งนี้ตอนนี้เป็น museum คือซิซี่ Museum ซิซี่นี่คือจักรพรรดินีอลิซาเบธ
อืม
เขาเรียกชื่อเล่นว่าซิซี่คือผู้ผู้โด่งดังของออสเตรียนี่แหละฮะเป็นเป็นจักรพรรดินีของจักรพรรดิฟรันโยเซฟ ซึ่งเธอโด่งดังในฐานะที่เธอแบบ มีความงาม
สวย
<laughs> สวยแล้วก็มีเรื่องราวมากกว่านั้นฮะเช่นคือมาเป็นเจ้าหญิงมาจากเยอรมัน แล้วเป็นเจ้าหญิงที่อ่า อยู่ในวังบ้านสวนอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้อ่าอยู่ในกฎระเบียบมากนัก แต่พอต้องแต่งงานเข้ามาอยู่ใน ในราชสำนักออสเตรียเนี่ยถือว่าเป็น ราชสำนักที่ค่อนข้างเคร่งครัดมาก ก็มีความกดดันอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ไม่มีกดดัน เรื่องราวมากกันเยอะมาก เดี๋ยววันหลังเราคงเป็นอีก session หนึ่ง <laughs> ยุคสุดท้ายเนี่ยเขาอยู่ด้านนี้ครับอพาร์ตเมนต์ด้านนี้คือบ้านเป็นเป็นที่เหมือนเป็นบ้านของ ไกจักรพรรดิฟันโยเซฟแล้วก็จักรพรรดินีซิซี่ ใช่ส่วนด้านนี้เนี่ยเดิม ตอนนี้ทุกวันนี้เป็นที่ทำการของประธานาธิบดี แต่เดิมเป็นเป็นห้องประทับของจักรพรรดินีมาริเทเรซา มาริเทเรซาที่เป็นพระมารดาของ มารีแอนโตเนต
อ๋อเมื่อวานเหมือนเห็นเราเดินผ่าน
ใช่ ข้างหน้าเดี๋ยวได้เห็นฮะใช่อยู่ใกล้
ข้างหน้า
นี่ก็เหมือนกันคือตรงนี้เนี่ยพระราชวังเขาเรียกว่าโฮฟบวก Hof คือราชสำนัก Burg ก็คือแปลว่า castle ราชวงศ์โฮฟบวกเนี่ยอ่ะราชวงศ์ฮับส์บวกนะต้อง
ฮัฟบวกโอเคค่ะ
พระราชวังโฮฟบวกแต่ว่าราชวงศ์
พระราชวัง
โฮฟบวก
โฮฟบวก
แต่ราชวงศ์ฮับส์บวก
ราชวงศ์ฮัฟบวก
ฮับส์บวก
ฮับส์บวก
ใช่
โอเค
อ่าราชวงศ์นี้เนี่ยปกครองออสเตรียมาประมาณหกร้อยห้าสิบปี
อืม
นะฮะก็มาปกครองออสเตรียแล้วก็เรียกว่าสร้างฐานอำนาจจนกระทั่งออสเตรียยิ่งใหญ่และคือเมื่อก่อนในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีการรวมชาติเยอรมันชนชนชาติพันธุ์ที่เป็นพวกภาษาเยอรมันเนี่ยเขาอยู่กันแบบมีแคว้นหลายแคว้นหลายรัฐก็จะมี king คนนั้น king คนนี้ king of Bavaria king of Prussia มีราชาหลายองค์แต่ว่าเขาจะอยู่รวมกันเป็นอ่าเรียกว่าเรียกเป็นสมาพันธรัฐก็ไม่เชิงนะฮะคือเรียกว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราชาวเผ่าเยอรมัน
ชื่อยิ่งใหญ่มากแค่ได้ยินชื่อก่อน
<laughs> คือมัน คือมันย้อนมันมันย้อนกลับไปมากกว่านั้นอีกย้อนไปพันปีคือคือมันมีจักรวรรดิชาวเยอรมันท่านต้องการที่จะยิ่งใหญ่เหมือนโรมันในอดีตนั้น
อ่า
โรมันล่มสลายไปแล้วแต่ท่านไม่ใช่โรมันแต่ท่านอยากจะยิ่งใหญ่กว่านั้นท่านก็เลยไปจับมือกับโป๊ปที่โรมอืมเพื่อจะก่อตั้งในขึ้นมาใหม่ก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
Holy Roman Empire อืมก็มี Holy เพราะโป๊ปต้องเป็นคนสวมมงกุฎให้
ค่ะ
แล้วก็ Roman Empire เราเป็นเป็นหนึ่งโรมันแต่เราอ่า German Nations
อืม
เออนี่คือ gate วังด้านเมืองที่ผมบอกคือเมื่อก่อนเนี่ยข้างหน้านี่คือกำแพงเมืองออกไปคือป่าใช่ไหมฮะ
อ่า อืม
แล้วพอเกิดการขยายเมืองเนี่ยทุบกำแพงที่ถนนอ่านี่คือประตู gate เข้าเข้าเข้าบ้านหลักเข้าด้านด้านนอกเมืองอ่าแล้วก็ด้านสองนั้นนะคือ museum คือพิพิธภัณฑ์ราชวงศ์เนี้ยด้วยความที่ยิ่งใหญ่
อืม
มีทรัพยากรเยอะมันก็เป็นที่มาของการมีของสะสมเยอะของสะสมจากทั่วโลก
ของล้ำค่าของโบราณต่างๆอยู่ที่นี่
ของล้ำค่าถูกต้อง ก็เลยมี ใช่มีเลยตั้งใจทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาโดยเฉพาะไม่ใช่วังเก่าที่มาทำพิพิธภัณฑ์ทีหลังนะคือสร้างมาเพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์โดยเฉพาะ
เพื่อเก็บของเก่าโดยเฉพาะเลย
เก็บไว้เลยเก็บไว้แล้วเก็บไว้ให้คนดูด้วยฉันจะอวดของฉันนะไอเนี่ยใช่
เนี่ย
ฝั่งนี้เรียกว่าอ่า Kunsthistorisches Museum ก็คือพิพิธภัณฑ์อ่าประวัติศาสตร์ศิลปะก็จะเป็นพวกของของที่เป็นเกี่ยวกับอ่าศิลปะ
อืมเป็น art art เนาะ
ฮะ เป็น art มีทั้งภาพวาดมีทั้งของใช้มีทั้งเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีไปถึงแบบอ่าของที่สะสมมาจากพวกอียิปต์โบราณอะไรอย่างเงี้ยครับมัมมี่ยังมีเลยฮะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Naturhistorisches Museum ก็คือประวัติศาสตร์ธรรมชาติหรือว่าวิทยาศาสตร์เพราะว่าในภาษาเยอรมันเนี่ย Naturwissenschaft แปลว่าวิทยาศาสตร์
อืม
Natur นะคือวิทยาศาสตร์คือศาสตร์แห่งธรรมชาติ
อืม
ก็จะเก็บพวกหินดินทรายสัตว์สตาฟอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นสองที่ที่สามารถชมได้
อืม
ครับส่วนด้านนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังคือหลักการสร้างเนี่ยเขาสร้างให้อ่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นเวิร์กที่ทุกอย่างเหมือนตั้งกระจกไว้ตรงกลางสะท้อนหากันป่ะสองอันเนี้ยเหมือนกันเลย
เป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะเลย
ตรงนี้เนี่ยรูปปั้นมาแล้วอนุสาวรีย์มาแล้วแต่ว่าตึกยังไม่มา
อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเกิดสงครามโลกราชวงศ์ไปก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ใช่แล้วมันจะต้องยาวถึงนี้แล้วก็เนี่ยสร้างเข้ามาตรงนี้แล้วก็นี้ต้องทำทำใหม่แล้วมีประตูทางเข้าใหม่แบบอลังอลังก็ไม่ได้สร้างตรงนี้ใช่ฮะก็เสร็จเท่านี้ก็สวยดี
อืม
แต่ผมว่าข้อดีก็คือทำให้เราเปิดกว้างมองเห็นด้านหลังนู้นนั่นคือศาลาว่าการกรุงเวียนนา
เราเห็นหมดเลย อ่าอันนั้น
แหลมๆนะฮะ แหลมๆใช่ครับแล้วก็ด้านซ้ายมือที่เหมือนตึกกรีกเนี่ยที่มีธงสะบัดอยู่ครับนี่คือรัฐสภาออสเตรีย
อื
ใช่
ม
สถานนี้เนี่ยสถานที่ตรงนี้เรียกว่า Heldenplatz ก็คือ Hero Square สงครามสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบสิ้นเนี่ย ประเทศออสเตรียที่เป็นจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยแตกกระสานซ่านเซนเราเคยเป็นโอ้โหเวียนนาเนี่ยเราเคยเป็นเมืองหลวงของจังหวัดใหญ่โตมากเราใหญ่ในยุโรปมีคนสี่สิบกว่าล้านคนเวียนนาเมืองเดียวมีคนแบบเป็นล้านอย่างเงี้ยใช่ไหมครับกลายเป็นเหลือประเทศกระจึ๋งเดียวอย่างเงี้ย แล้วจิตใจผู้คนก็ ก็รับไม่ได้อะ เราอยู่ไงวะเราเคยยิ่งใหญ่แล้วแล้วแล้วจะมาหากินกันไงตอนนี้มันอยู่แค่นี้แล้วก็สองคือ สงครามโลกจบแบบแน่นอนทุกอย่างพังหมดทุกคนก็เศรษฐกิจไม่ดีคนไม่มีข้าวกินตกงานมันอะไรมันแย่ไปหมดนะฮะการเมืองก็ พอมันไม่จบแค่สงครามโลกนะมันเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วย
อืม
มันก็มีมีพรรคการเมืองมีสภาแล้วแล้วแล้วพอ พอเริ่มพัฒนามามันเรียกว่าเป็นพัฒนาขึ้นมาเป็นศัตรูกันอย่างชัดเจน ก็คืออืม รบราฆ่าฟันกันมีถึงขนาดแบบว่าต่อต้านกันถึงขนาดถึงขนาดว่าพรรคการเมืองเนี่ยมีกองกำลังของตัวเองแล้วสุดโต่งซ้ายสุดขวาสุดอ่าอะไรเงี้ยใช่ฮะแล้วก็มันบรรยากาศไม่ดีเลยอ่ะ พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เจอ Great Depression จากอเมริกาซ้ำเติมไปอีกจบเลยคราวนี้คนรู้สึกไม่ได้แล้วแย่มากมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งรู้สึกว่า เราอยู่ไม่ได้มันเละเราควรไปลงเยอรมันไหม เออแม้แม้แม้แต่รัฐบาลเองก็คิดว่าเราควรไปลงเยอรมันดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ความความฝันอันนี้ก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า ออสเตรียตอนหลังจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยสัญญาสันติภาพเนี่ย อ่าน่าจะเป็นสนธิสัญญาแวร์ซายกับแซงแชกแมง
อืม
ระบุว่าห้ามออสเตรียเยอรมันรวมชาติกัน อ่าดับฝันอืม
ไม่ได้แล้ว
แต่ดับฝันนี้เนี่ยอยู่ๆฝันก็เข้าใกล้ความจริงครับคือ คุณฮิตเลอร์ดันได้เป็นใหญ่ที่เยอรมันแล้วก็มีแนวคิดจะต้องสร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่แล้วเผอิญออสเตรียนี่มันคือประเทศบ้านเกิดฉันและฉันก็เป็นพวกเผ่าพันธุ์เดียวกับฉันอะไรเงี้ยเป็นผู้เจริญฉันก็ต้องมาก็ ก็พยายามอ่า ส่งการเมืองมาก่อนมีพรรคนาซีอยู่ในออสเตรียแล้วก็พยายามดันให้พรรคนี้เป็นใหญ่พยายามพยายาม ก็ไม่เป็นผลอะไรเงี้ยก็ตอนหลังก็ยึดก็บุกเลยอ่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ก็กองทัพเยอรมันก็บุกถึงเวียนนาแล้วก็ ประกาศว่าผนวกออสเตรียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเยอรมัน ถามว่าตอนนั้นเนี่ย คนต่อต้านไหมโอ้ยคุณดีใจ
นะคะ
มีความหวังไม่มีหลายกลุ่มอ่ะกลุ่มหนึ่งมีความหวังอุ้ย มันจะ ประเทศใหญ่ขึ้นแล้วเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นแน่เลยเราเราแบบทั้งแบบเศรษฐกิจที่ล่มมันมันมันคงจะดีขึ้นมั้งอะไรเงี้ยมีความหวังนะสองคือคนที่อาจจะชอบนาซีอยู่แล้ว
อ่า
กับสามคนที่แบบ โดนพบกันด้านนาซีเข้าไป อ่าก็เลยนั่นอ่า แล้วพอหลังจากวันที่กองทัพออสเตรีย กองทัพเยอรมันบุกออสเตรียมายึดได้สำเร็จเนี่ยวันถัดไปคุณฮิตเลอร์มาปรากฏตัวเลยที่นี่
ที่นี่เลย
ใช่ <laughs> สิ้นสุดสงครามโลกที่สองใช่ไหมออสเตรียถูกแบ่งปกครองสี่ส่วนแล้วมีการเลือกตั้งมีรัฐสภา มาตามระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าการตัดสินใจต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้ชนะทั้งสี่ประเทศนั้นอยู่ ฮะ
เป็นจุดศูนย์กลางของหลายๆอย่างเลยแหละที่นี่เป็นฮับเลย
ใช่ครับคือเยอรมันก็โดนออสเตรียก็โดนเหมือนกันเลยใช่ฮะ แล้วก็เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาออสเตรียเพิ่งเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีในการที่ออสเตรียได้รับอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งคือกองทัพทั้งสี่ประเทศนี้ถอนตัวออกไปอย่าง official จากประเทศนี้ ก็ได้ปกครองตัวเองอย่างเต็มตัวสักที จักรพรรดินีมารีเทเรซาเป็นบุคคลสำคัญ เพราะว่า ในสมัยโบราณเนี่ยคือท่านท่านมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญสำคัญหลายอย่างที่เป็นรากฐานทุกวันนี้นะฮะเช่นการใช้อ่าการตรากฎหมายหลายๆอย่างที่ใช้ถึงทุกวันนี้เช่นอ่ากฎหมายอ่ากฎหมายอะไรล่ะการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เด็กทุกคนต้องเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันสองสองสองร้อยปีมาแล้วอ่ะเขามีอันเนี้ยบังคับเด็กทุกคนเข้าเรียนหรือว่าการเก็บภาษีทุกคน แม้กระทั่งพวกขุนนางขุนนางก็ต้องจ่ายหมดเท่ากันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยใช่คือกฎหมายที่ใช้มาจากยุคนั้น ใช่ครับท่านมีลูกทั้งหมดสิบหกคน
อืม
ใช่ลูกสาวก็หลายคนก็ลูกสาวก็ถูกส่งออกไป ไป แต่งงานกับ เจ้านครต่างๆใช่ไหมฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งไม่ใช่พระองค์เดียวนะที่ทำแบบนี้คือทำมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่พระองค์เนี่ยโด่งดังเพราะว่ามีลูกสาวคนสำคัญที่ถูกส่งออกไปก็คือ มาเรียอันโตเนต
อืม
ใช่ฮะลูกสาวคนเล็ก ส่งไปแต่งงานที่ฝรั่งเศส ถ้าเราเคยไปแฟร์ไซน์เนี่ย จะห้องห้องบรรทมของควีน มาเรียอันโตเนตเนี่ยเราจะเห็นทางประตูด้านหนึ่งเนี่ยมีรูปวาดรูปนึงคือรูปรูปแม่ท่านใช่
อืม อีกเมืองหนึ่งที่เปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์
ครับ
แน่นมาก
คือทุกวันนี้เนี่ยถ้าคนไม่ศึกษาประวัติศาสตร์จะมองว่าออสเตรียประเทศเล็กๆมีอะไรมันจะมีมีแต่ภูเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ย ก็เห็นว่าอู้ออสเตรียไม่ใช่ไม่ใช่จิ๊บๆนะ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะเป็นพี่ใหญ่ในย่านนี้ด้วย
ใช่ถึงขนาดมีคำพูดกันว่าไม่มีประวัติศาสตร์ ยุโรปหน้าไหนที่ไม่มีคำว่าออสเตรียในนั้น